ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันพุธที่ 15 มีนาคม 2566 นะครับ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาออกวันที่ 13 วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะครับ 172 114 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 21 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ โคราชนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาของปู่โคราชก็ หลุดนะครับเนาะหลุดไป ครับก็ธรรมดาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้มาอย่างละ6หาง ครับ เลขวิ่งเลขจับคู่ก็ หลุดไป นะครับ ธรรมดาเนาะครับเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุด ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ วันพุธ ที่ 15 มีคอ 66 ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับปู่ให้มาบนเนาะครับเนาะ บนวิ่งลูด 3ตัวเดียว จับคู่นะครับเนาะ30 20 10 31 21 11นะครับ32 22 12นะครับ เก้าหาง ครับส่วนตัวเน้นนะครับ ปูเน้นให้มามี30 31 32ครับ ปูเน้นให้ที่ติด3นะครับ ครับตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะครับเนาะ ครับและที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำครับ FC ครับบาดนี้ล่างนะครับเดี๋ยวพ่อแต้มอนุญาตตูดมาพี่จังหน่อยกันเนาะ ครับล่าง ล่างวิ่งลูด ครับ8ตัวเดียว จับคู่ 84 34 54ครับ
โลร้อย เบิ่งกันได้จบกันก่อน หอมครับหอมแดง
85 85 35 55 86 36 56นะครับ ครับส่วนตัวเน้นปูเพิ่นเน้นให้นะครับเนาะเน้นที่ 84 85 86ครับปูเน้นให้ที่ติด8เนาะครับเนาะตัวที่บ่ติด8เฮามักตัวใดเฮาก็เอานะครับ เห็นบ่น้อ FC ตัวน้อยครับนี่ครับบนวิ่ง3นะครับ จับคู่30 31 32 20 21 22 10 11 12ครับปูเพิ่นเน้นให้ที่30 31 32นะครับเนาะวิ่งบน3ตัวเดียวนะครับ ครับส่วนล่างครับ ครับ สัตว์บ่ครับ ล่างวิ่ง8ตัวเดียว84 85 86นะครับ34 35 36 54 55 56ครับตัวน้อยปูเขียนตัวน้อยนะครับเนาะปูเน้นให้ที่84 85 86นี่ครับ นี่คือสูตรใหม่ปู่โคราชนะครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะวันพุธที่ 15 มีนาคม 66 ขอให้โชคๆมั่นๆถูกหวยรวยเงินกันทุกคนกับลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม